สวัสดีค่ะนะคะ พบกับนะพี่นิดนะคะพี่นิตยากรโสภานะคะ หรือเรียกว่าพี่นิด Channel ก็ได้นะคะ มันเรียกง่ายดีนะคะยังไม่ตั้งชื่อหรอกนะคะ สวัสดีจ้านะวันนี้เราก็จะมาให้เทคนิคนะคะ ในการขายออนไลน์บน Facebook นะคะนะวันที่หนึ่งนะคะ จะเริ่มนับวันนี้ที่หนึ่งแล้วก็จนไปวันที่ยี่สิบสามสิบสี่ห้าสิบไปในช่อง YouTube เนาะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวล้างหน้าก่อนนะล้างหน้า แนะนำตัวพี่เป็นคนหนึ่งก็ขายของออนไลน์ค่ะนะมามีประสบการณ์นะคะตั้งแต่ขายครีมขายสบู่ขายดีท็อกขายผงซักฟอกขายกันแดดขายมาทุกอย่างแล้วค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขายได้มันเกิดจากการที่ เราเป็นคนลงมือทำเองทุกอย่างทำให้เราขายดีขายปังนะคะก็มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะเพราะว่าขายนะตั้งใจทำจริงมาได้งั้นจริงค่ะอืม ปัจจุบันเนี้ยพี่ก็จะเริ่มนะแบ่งปันแล้วก็ตั้งใจทำเช่นกันค่ะนะก็คือตั้งเป้าขายสบู่ล้างหน้าเนาะแล้วก็สบู่พิงค์เลดี้นะทุกคนอ่ะ แต่ก็มีคนมาชวนไปทำนู่นทำนี่เราก็เลยบอกตัวเองว่าตอนนี้เราจะไม่ ไปทำกับใครแล้วเราจะตั้งใจทำเป้าของเราให้ได้สำเร็จก่อนก่อนที่เราจะไปทำอะไรกับใครค่ะนะแล้วก็จะหยุดเฉยๆไว้แล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็อันไหนที่เราทำตัวไม่ดีเราก็จะหยุดอะไรแบบนี้ค่ะ คือเราก็อยากเป็นคนดีคนนึงแหละที่แบบมีความสุขอะทุกคนเนาะสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ส่วนมากอะจะเจอคือ ความคิดลบจากตัวเองแล้วก็ความคิดลบจากคนอื่นนะโดยเฉพาะคนรอบข้างนะ วันนี้ ก่อนที่เราจะเข้ามาขายของอะไรเราต้องเจอว่าเนี่ยตัวเราเองอ่ะเคยคิดลบมาก่อนทั้งชีวิตใช่ไหมอ่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนความคิดลบเราให้ได้ถ้าวันนี้ เรายังฝึกการคิดลบไม่เป็นนะคะเอ้ยคิดบวกไม่เป็นเราให้เราไปสวดมนต์พี่นี่ก็สวดมนต์จะเริ่มสวดมนต์ทุกวันเนาะแล้วคิดบวกนะทุกคนอ่ะเพื่อฝึกนั่งสมาธิด้วย อ่ะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วที่เหลือพอเรามีความสุขแล้ว โชครู้สึกโชคดีรู้สึกว่ามีแต่คนเมตตากับคาถาในการสวดมนต์หลวงตา ในคาถาสวดมนต์ต่างๆที่เราสวดใช่ไหมเขาก็จะสอนในเรื่องเออเราจะเป็นคนที่มีแต่คนเมตตารักตัวเองหรือก็มีความสุขโชคดีค้าขายดีร่ำรวยขึ้น อะไรประมาณนี้เนาะพอเราได้ได้พลังงานดีๆแบบนี้เข้าจิตใต้สำนึกของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมาทำคลิปแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ออกมารีวิวสินค้าของเราที่ที่ใช้นะ ก่อนอันดับแรกเลยสมมติว่าเราจะขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหมคะให้เราถ่ายรูปก่อนใช้ไว้ก่อนค่ะเพื่อเป็นหลักฐานว่านี่นะเราก่อนใช้หน้าพังขนาดนี้เลยนะแล้วมาใช้สบู่นาดาเนี่ยมันดีขึ้นประมาณนี้เลยนะคุณขายอะไรก็ช่างคุณต้องทำแบบนี้ทุกคนค่ะเนาะ เราอาจจะให้ความรู้เน้นๆกับคนที่จะมาเป็นตัวแทนเราหน่อยนะแต่สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอื่นเราจะก็แบ่งปันด้วยเหมือนกันว่าสมมติคุณอยากขายอย่างอื่นเนี่ยอยากขายกันแดดอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องรีวิวกันแดดก่อนใช้หลังใช้เหมือนกันค่ะแล้วก็ test กันน้ำกันอะไรได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนครีมล่ะครีมก็เหมือนกันแล้วก็ต้อง โต้ครีมค่ะ ต้องถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รีวิวให้ลูกค้าเห็นคุณยิ่งจะขายดีค่ะสมมติว่าคุณมีครีมใช่ไหมแล้วก็ แต่แต่แต่รีวิวให้ลูกค้าดูโอ้กล้าการันตีหนึ่งในเจ็ดวันนะขายได้ แล้วถ้ากรณีที่แบบว่าเฮ้ยหนูไม่มีทุนอะแต่หนูก็อยากจะสร้างตัวตนหนูจะขายของออนไลน์หนูทำยังไงก็ทำเหมือนพี่นิดนี่แหละนะคะ พี่นิดก็เรียนรู้แล้วก็ทำฟรีนะ เรา ใช่แต่แบรนด์เขารอต้องมีทุนแล้วก็ลงแต่เราอะไม่รอมีทุนถ้าเขาไม่ให้เราทำพูดถึงนะถ้าเขาจะรอให้เรามีทุนแล้วเขาไม่ให้เราทำ พี่นิดไม่ทำนะพี่ทำแบรนด์ตัวเองก็ได้พี่คิดแบบนี้เลยค่ะนะ แต่แต่โชคดีอ่ะที่แบบเราคุยกับน้องเขาเป็นแม่ทีมใช่ไหมน้องเขาก็เข้าใจ แต่ถ้าเขายังไม่ส่องเราเพราะเราก็บางคนอาจจะไม่รู้จักเรามากพอเพราะเราก็มีประสบการณ์อ่ะ ทั้งเราเรียนเราเรียนกับคนสำเร็จด้วยอะไรประมาณนี้ ผลลัพธ์ที่ในการหาเงินนะที่ขายของออนไลน์เราอยากให้ทุกคนได้นะคะกำไรหลายหมื่นแล้วก็ขายได้กำไรอาทิตย์ละสี่พัน ไอ้เดือนละสี่พันนะเจ็ดแปดเดือนเรียงต่อกันนะ ที่ลองบวกลบคูณหารดูแล้วก็ได้เยอะกว่านั้นได้ทองฟรีนะอืมแล้วก็ผลของความขยันที่เรา ขายไปขายมาเป็นแม่ทีมอะไรแบบนี้เนาะเอาขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้กี่ใบหลายใบ อยากให้ทุกคนขายสบู่ล้างหน้า มันขายง่าย อืม เดี๋ยวถ้าอยากจะกินอะไรค่อยซื้อ อ่ะกินอืมถ้าอันนี้คือขายสบู่ล้างหน้า มีเงินเหลือเก็บเป็นหมื่นเป็นแสนล้านละ คุณจะเอาเงินมาซื้ออะไรจะได้ในโลกนี้อืม ข้างในใจเราต้องขยันอ่ะ อืม แต่เราต้องมีความสุขก่อนนะ อืม <laughs> หน้าโปรไฟล์เนี่ยก็ต้องเป็นรูปเรา เอาที่เราสวยที่สุดของเรา ไม่เป็นรูปหมา ไม่เป็นรูปแมว ไม่เป็นรูปสัตว์ ไม่เอารูปลูกนะคะ เดี๋ยวลูกค้าที่จะมองเข้ามาเขาจะไม่เชื่อถือเรา เวลาเราไปขอเขาเป็นเพื่อน อ่ะ แล้วเราสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกพี่ที่จะบอกคือจากที่เรามันเกิดกับตัวเอง เราทำยังไงก็ได้ ให้เราคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ แล้วก็เวลาเจอเหตุการณ์ในครอบครัว อย่าพยายามโพสต์ลงเฟซ มันเหมือนตัดตัดออเดอร์เราไปเลยนะ พี่ก็รู้สึกกับตัวเองค่ะนะทุกคนอ่ะ เราพยายามทำยังไงก็ได้ ถ้ามันเกิดสถานการณ์อะไรก็ รู้สึกเมตตาตัวเองนะ บอกตัวเองว่า เรารักเธอนะ เรารักเธอนะ หยุดนะ เราต้องอดทน เราต้องอดทน เราต้องให้อภัย คนรอบข้าง เราต้องให้อภัยทุกสรรพสิ่งที่มาเบียดเบียนเรานะ อ่ะ เราพยายามลองพูดคำแบบเนี้ย เราจะให้อภัยทุกคนที่มาเบียดเบียนเรา เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่เคยเบียดเบียนใคร เราตอนนี้เรากำลังทำความดีอยู่ เรากำลังฝึกในสิ่งที่ดีเพื่อ ลูกเรานะ เราต้องคิดแบบนี้กับตัวเองค่ะ อย่าให้จิตใต้สำนึกเก่าๆอ่ะ ที่เราเป็นอยู่ โดยเฉพาะคิดลบต่างๆ มากวนใจเด็ดขาด เราต้องคิดบวก ลงมือทำ ทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ อดีตก็แค่อดีต อดีตที่เราอาจจะเคยทำผิดพลาดพลั้งมาใช่ไหม ก็ให้อภัยเขา ฉันให้อภัยเธอแล้วนะ นิดน้อย เราออกมาทำงานช่วยกันนะ เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ตอกย้ำตัวเอง บางทีพี่ก็เลิกลืมตอกย้ำตัวเองเหมือนกันค่ะ เราจะสำเร็จ ให้ได้นะ จากการขายสบู่ล้างหน้านี่แหละ หรือว่าเราทำอะไรอยู่ใช่ไหม เราก็บอกตัวเองว่า อย่าให้อารมณ์ที่มันขุ่นมัวนั้นน่ะ มาทำร้ายประสบความสำเร็จของเรานะ บอกตัวเองว่าไม่ ฉันจะไม่พูดอะไรไม่ดีลงเฟซ ฉันจะพูดโพสแต่สิ่งดีๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะทำตัวเองให้เป็นคนดีให้ได้นะ เราไม่ต้องไปฝึกใคร เราไม่ต้องไปเปลี่ยนใคร เราไม่สามารถเปลี่ยนสันดานใครได้ แม้กระทั่งสันดานเราบางทีอ่ะ เราอยากจะเปลี่ยนให้มันดียังต้องใช้เวลาเลยทุกคน อ่ะ ไม่ต้องไปซื้อรู้สึกน้อยใจ ท้อใจพี่ก็เป็นเหมือนกันนะ พี่ก็รู้สึกบางทีนั่งร้องไห้นะคะว่า ทำไมเราต้อง เป็นแบบนี้ ทั้งที่เราตั้งใจของเราทำมาเกือบนานแล้วเราก็กลับมาเป็นแบบนี้อีกนะคะ ต่อนี้ตั้งแต่วันนี้แหละทำคลิปในช่อง YouTube ใช่ไหม เราก็จะฝึกตัวเองเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วก็ตั้งใจทำ เนาะ ใครที่ อยากจะมาขายของออนไลน์กับเรา แล้วการลงมือทำทำทุกวันรีวิวแบบเนี้ย รีวิวล้างหน้าทุกวัน แล้วก็บอกสรรพคุณว่าสบู่ระดาโสมส้มเนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรนะ ช่วยเรื่องของลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำคุมความมันนะ อาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อยนะ แต่ว่าก็จริงๆแล้วพี่เป็นคนพูดไว เราอาจจะฝึกการพูดช้าๆลงก็ได้นะ จะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะนะคะ อะไรประมาณนี้นะ หรือคุม เรื่องของหน้ามันให้คนที่ได้ใช้นะ หรือใครที่เป็นสิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์อยากหายก็ทักเรามาได้เลยนะ เรายินดีแนะนำยินดีดูแลคุณจนกว่าคุณจะหายอ่ะ เนี่ยเราต้องบอกลูกค้าประมาณนี้นะ แล้วถ้ากรณีที่เขาเป็นสิวสเตียรอยด์เขาอาจจะเป็น เยอะ ก็ต้องใช้เวลามากกว่าสามเดือนที่เขาต้องใช้สบู่เราเนี่ยเขาต้องซื้อกับเราเขาต้องจ่ายเงินอยู่กับเราเนี่ย ประมาณสามเดือนนะ เออ วันนี้คุณจะยอมจ่ายตังค์เพื่อจะให้ตัวเองหายไหมคะ ถ้าเราไปหาหมอคุณจะเสียเงินเกือบแสนนะ เราต้องบอกลูกค้าที่หน้าติดสารสเตียรอยด์ด้วย แต่วันนี้คุณใจเย็นๆเนี่ยใช้สบู่ทุกวันทุกวันเนี่ย ประมาณสามวันจะรู้สึกได้เลยมีสิวส่วนส่วนมากอ่ะ มันยุบไปค่ะนะ แต่สิวสิวเขาเรียกว่าสิวอุดตัน สิวอุดตันที่มันค้างอยู่ในชั้นผิวของเรามันจะค่อยผดออกมาผดออกมาค่ะ ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์สิวจะค่อยผด พอมันยุบไปมันผดออกมา มันยุบไปมันผดออกมานะ นี่จากประสบการณ์ที่เคยดูแลลูกค้าหน้าติดสารสเตียรอยด์นะ พอหลังจากประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะ สิวพวกนั้นอ่ะก็จะค่อยๆจางหายไปเหมือนสเตียรอยด์อ่ะที่มันค้างอยู่ในชั้นผิวของเราทั้งหมดเจ็ดชั้นนะ ชั้นผิวของเรามีทั้งหมดเจ็ดชั้นเข้าใจไว้ด้วยค่ะนะ เราต้องให้เวลาผิวตัวเองด้วยค่ะทุกคนค่ะ ในการฟื้นฟูตัวเองโดยเฉพาะหน้าคนติดสารสเตียรอยด์ค่ะนะ พี่ก็ประกาศตามหานะคะ ทั่วประเทศเลยนะ ใครที่หน้าติดสารสเตียรอยด์เปิดใจมา กล้าการันตีว่าพี่จะดูแลคุณ วันนี้คุณเสียตังค์มาให้พี่นะพี่ไม่ต้องการที่อยากจะได้เงินอะไรคุณ เพราะว่า โลภนะแต่เราอยากจะให้คุณหายนะ พี่อยากให้คุณหาย พี่ อยากให้คุณมีผิวหน้าที่ดี มันรู้สึกเลยว่าเราใช้เองค่ะ พี่เป็นสิวผดเต็มเนี้ยไปหมดเลย เพราะพี่ต้องแต่งหน้าหรือเจอมลภาวะต่างๆ เจอฝุ่น บางทีทำงานบ้านโอ้โหนะทำทั้งวัน ถ้าทำอ่ะ ไม่เสร็จหรอกค่ะนะคะ ขนาดห้องแค่นี้นะ เออ เราเจอฝุ่นบ้าง ฝุ่นมันก็จะมาก่อผิวหน้าเราอย่างเงี้ย มันทำให้ผิวหน้าเราสกปรก มันก็มีสิวขึ้น เราใช้แล้วสิวมันยุบอ่ะนะ ส่วนผสมของเขามันตอบโจทย์มีทั้งหมดแปดชนิดค่ะทุกคนค่ะ มีของ อ่ะโสมพันปีทำให้หน้าอ่อนเยาว์นะคะ กลูต้าคอลลาเจน คอลลาเจน ว่านหางจระเข้เนี่ย ลดการอักเสบ รอยดำรอยแดง ใครที่เป็นรอยดำจากสิวอ่ะ จากอะไรนะ จากสิวจากยุงกัดอ่ะ พี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่ดูแลลูกตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ยุงกัดแล้วเอา ว่านหางจระเข้อ่ะมาทาผิวเขาเขาไม่มีแผลเป็นเลยนะทุกคน แต่พอโตมาเราก็ปล่อยเขาเลยเนี่ยมันก็มีแผลเป็นขึ้นมานะ ใครที่แบบว่าลูกล้มหรือว่าลูกยุงกัดอ่ะ ลองไปเด็ดว่านหางจระเข้มาติดไว้บ้านทาให้เขา ลูกคุณจะไปเป็นคนที่ไม่มีแผลเป็นเลยอะนะคะ เออ เพราะว่าเขาลดการอักเสบโดยตรงเนาะ แล้วก็พวกส้ม แครอทอะไรแบบเนี้ย มันช่วยเรื่องมีวิตามินซีค่ะ ช่วยผิวของคุณแข็งแรงเนาะ วันนี้ เรา อย่ารอพร้อมค่ะ บางทีชีวิตเราอ่ะถ้ามันเลือกไม่ได้จริงๆอ่ะนะมันก็ต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อตัวเราก่อนนะ พี่ว่าใบหน้าก็สำคัญนะในการที่เราจะไปสมัครงาน ในการที่เราจะไปทำงานที่ไหนหรือทำงานร่วมกับทีมกับคนอื่นเยอะแยะมากมาย ผิวหน้าเราก็ต้องมาที่หนึ่งเหมือนกันค่ะนะ อย่างเราค่ะผิวหน้ามาที่หนึ่งค่ะนะใครคนอื่นจะยังไงก็ช่างแต่จริงๆร่างกายของเราสำคัญหมดทุกส่วนแหละตอนนี้พี่ก็ดูแลตั้งแต่อารมณ์ตัวเองต้องให้มีความสุขผิวหน้าก็ต้องให้สวยนะคะให้ใส หุ่นก็ต้องดีค่ะตอนนี้ก็ดูแลตัวเองทุกอย่างเลยค่ะอาจจะไม่ได้กินอาหารอะไรตาม เฟซบุ๊ก อะไรทั่วไปแต่ก็กินสมุนไพรเนาะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ อยากจะทำทำทุกอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะแล้ววิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะเขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการเงินจริงๆอยากแบ่งปันเรื่องนี้ เดี๋ยวให้มันมันยาวแล้วทุกคนเดี๋ยวมาแบ่งปันส่วนตัวในเรื่องของ ความคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วกันเนาะจริงๆอยากจะสอนในนี้ด้วยนะ วิธีการใช้ชีวิตในเรื่องการเงินด้วยเดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะ ถ้าถึงว่าพี่นิดแบ่งปันทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเข้าจิตใต้สำนึกสำนึกของพี่นิดด้วย มันจะทำให้พี่ได้ด้วยวันนี้เราเป็นคนหนึ่งเราแบ่งปันคนอื่นใช่ไหม เราช่วยเหลือตัวเองเท่ากับเราได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ วันนี้เราไปแบ่งปันให้คนอื่นเท่ากับเราได้ช่วยเหลือตัวตัวเราเองด้วยเท่ากับเราได้ปลดล็อกตัวเองด้วยค่ะมันดีอย่างนี้แหละนะการที่เป็นผู้ให้ นะคะดีกว่าเราเก็บอะไรดีๆที่เรารู้ไว้อะ เก็บไว้อะ มัน มันยังไงอะมันไม่ได้ทำอะไรดีๆมันก็ เรา มีอะไรดีๆเราก็เอาออกมา ส่งต่อคนอื่น มันจะเป็นบุญกุศล อย่างหนึ่งที่มันจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติค่ะอ่าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ถ้าใครอยากมีรายได้จริงๆนะคะมาใช้สบู่นาดาด้วยกันค่ะเปิดบิลขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาทกำไรสามร้อยห้าสิบค่ะลงทุน สองพัน บาทนะคะ กำไร สองพัน บาทค่ะนะใครอยากรู้เรทที่ ดีมากกว่านั้นก็ทักมาที่ Facebook นะคะพี่นิตยากรโสภาหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง จ้ะนะคะใครที่อยากจะมีกำไรนะคะต่อต่อเดือนมากกว่า สี่พัน ขึ้นไปนะคะ หรือคุณอยากจะได้เยอะกว่านั้นคุณก็ต้องทำให้ได้เยอะกว่านั้นก็ได้เลยค่ะเราจะบ๊ายบาย